สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจาก
Deep Night The Series คืนนี้มีแค่เรา
สวัสดีครับ ผมโชกุนครับรับบทเป็นเข็มทิศครับ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สรับบทเป็นเวลาครับ
สวัสดีครับ ผมเนปจูนครับ รับบทเป็นเจแปนครับ
สวัสดีครับ ผมฉลามครับ รับบทเป็นเคนครับ
มาอันนี้คือเราจะไม่เล่นเป็นคู่ เราจะเล่นเดี่ยวเป็นคะแนนสะสม
คะแนนจิตพิสัย
ใส่เหมือนกัน
เก็บไว้เป็นจิตพิสัย
มาเกมนี้เราจะเล่นกันสามรอบอ่ะ
รู้อยู่แล้วล่ะ
เกมนี้ก็คือจะให้ทุกคน พูดตัวเลข0ถึง50โดยพี่จะมีเลขในใจ ใครที่พูดเลขในใจพี่ออกมา คนนั้นแพ้โดนตัดออกไป โดยเกมนี้เราจะเล่นกัน3รอบ มา เลขแรกที่ได้ละ
เริ่มจากไหนดีครับ
เริ่มจากใคร
0ถึง50
ไม่เริ่มจากใครเริ่มจากใคร
หนูอยากเริ่มอ่ะ
ใครพูดก่อนได้เลย พูดก่อนได้เลย
อ่ะผม
โอ้นะ
ไม่ใช่เลขแรกปุ๊บโดนเลยนะ
0 ถึง 50
0 ถึง 50
17ครับ
น้อยไป
น้อยไป
ต้องมากกว่า ต้องพูดว่าต้องพูดเลขมากกว่า17
เอาคือต่ำจาก16นี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
อันนี้กันซีนหมดเลย
พูดเลขที่มากกว่า17
โอ้ยแคบมากเลย
มา
อีกตั้งเยอะ
เฟิร์สมาหนึ่งตัวเลข
20ครับ
น้อยไป
ตัดเลยครึ่งครึ่ง
40ครับ
โดน
มากไป
แสดงว่า20ถึง40แล้ว
อ่ะ30ตัดเลย
น้อยไป
30ถึง40
ถึง40
31
31ถึง4
33ครับ
33ครับ
ถึง3
ดีใจด้วยทำไมอะ
แท็กทำไมมันเป็นเลขมรณะ
แพ้นี่หว่า
ไอ้แพ้นี่หว่าไม่ได้
ไม่ได้
งง
เอา
เกมนี้โชกุนโดนตัดอักไปแล้ว
จบเลย
มา
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เลขที่สองที่มีในสาระเริ่มที่ฉลามแล้วกลับมาทางนี้
25ครับ
มากไป
ตัดเลยครึ่งครึ่ง
มากไป
นี่เหรอ
นิจูน
15ครับ
น้อยไป
เอ้ย15ถึง25เฟิร์ส
15น้อยไป
15ถึง25
16ถึง24
เออ16ถึง24
โดนแล้วล่ะ
17ครับ
น้อยไป
โอ้ play safe จังเลย
ไปทีละนิดๆอ่ะ
ต่อไป
ฉลาม
พี่ฉลาม
อ่ะเหรอ
อ๋อโชว์
เท่าไหร่นะเหลือเท่าไหร่แล้วนะ
17 ถึง 24
17 ถึง 24
18
เหลือ18
20
ไป18
มากไป
มากไป
โอ้โหไกลมาก
ไป
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
ใครก็
ก็เหลืออยู่แค่
ที่เหลือ10 18 19 20อ่ะ
ให้พี่เนฟเลือกเลย
พูดพร้อมกันเลย
18กับ19
18กับ19พูดพร้อมกันเลย
แล้วถ้าพูดเลขเหมือนกันนะ
ไม่
ก็รอด
ถูก
กดจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้เลย
18กับ19สองเลข1 2 3พูดนะ
เลขอะไรดีช่วยคิด
19
รู้ไหมไม่บอก
1 2 3พูดเอานะ1 2 3พูดนะ1 2 3 19
รอดคู่รอดคู่
ถ้ารอดคู่นี่ก็ตายดิ
เป็นเอกฉันท์นะครับ
สองคนนี้รอด เออ มันไม่มีคะแนนอยู่แล้วนะ
รอบสุดท้าย วัดกันเลยคู่นี้
สู้เขา
ใครจะเป็นแบบลูกหลักiQIYI ตรงนี้เลยวัดกันตรงนี้
แค่นับเลขอะครับ รักกันง่ายๆแค่นับเลข
ก็รักแล้ว
มาพี่มีเลขละ เริ่มที่เฟิร์ส
25ครับ
น้อยไป
ก็ต้องมาก
26ขึ้นไป
ตัดอีกครึ่งเลย
30ครับ
น้อยไป
31ขึ้นไป
อันนี้คือไป
น้อยไป
เขาเป็นคณิตศาสตร์โอลิมปิก
31ถึง50
31ถึง50 36ครับ
น้อยไป
37ขึ้นไป
47ครับ
มาก
ไป
38ถึง46
เหมือนตัว recap อะก็ต้องมาก
26ขึ้นไป31ขึ้นไป37ขึ้นไป 38ถึง46
40 ตัว recap อะ
38ถึง46
38ถึง46 40ครับ
น้อยไป
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
41ถึง46
4ถึง46
โดนซะ
ตัดเลย
โดนให้มันจบจบ
44ครับ
อุ้ย
น้อยไป
อุ้ย
45ถึง 40
ก็เหลือ 4 45กับ46ดิ
เออ
45ถึง47
ใช่ไหม
46
45 46สองเลข
4 สองเลข
เฟิร์ส 45หรือ
45หรือ46
อันนี้ตัดสินเลย
ตัดสินเลย แต่วันนี้ต้องใส่เสื้อสีเขียวมานะวันนี้สีเขียว
จริงสีมงคลครับ
เออออกคาดหวังเหรอ
คาดหวัง อย่านะอย่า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 นะอย่านะ
มา
มา
หลับตาเลย
คืออะไร
เธอรักมงเหรอ
มาโอเค45ครับ
45ครับ
โดนชัวร์
เป็นคำตอบที่
เอาอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
มีคนเปลี่ยน
ที่ตายอยู่แล้วลูกที่
หนูใจ
เอ๊รอดครับ
เยี่ยม
เยี่ยมจริงๆโป้
เยี่ยม เก่งมาก
ยอดขอบคุณ
รู้งี้นะ
กดดันแล้วกดดันแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่ทำให้มีวันนี้
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
กดดันแล้วกดดันแล้ว
อะไรนะ
ขอบคุณทุกคนที่ทำให้มี
ฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้มีวันนี้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่แฟนคลับทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนที่ดูช่องทางนี้อยู่นะครับ ติดตามนะครับ Deep Night The Series คืนนี้มีแค่เราด้วยนะครับ นะครับ ดูได้เวอร์ชัน uncut บนแอป iQIYI ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือ วันพฤหัสเวลาเที่ยงคืนนะครับ ที่เดียวเท่านั้น
เลิศไปกันต่อดีกว่า
หมดเวลาแล้ว
ไปกันต่อ